สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ mimithetarot ค่ะ และคลิปนี้นะคะเป็นดวงความรักทางไกลค่ะ ของชาวราศีธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์แล้วก็ธนูค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เหมาะสำหรับคนที่มีคนรักแต่ว่าอยู่ห่างไกลกันนะคะ อยู่คนละพื้นที่หรือว่าคนที่กำลังห่างๆกันก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าความรักของคุณและเขาจะเป็นยังไงต่อไปค่ะสำหรับพลังงานในคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นช่วงเวลา หนึ่งถึงสาม เดือนหลังจากที่คุณเข้ามาดูคลิปนะคะ ไม่ว่าจะเข้ามาดูคลิปในช่วงเวลาไหนก็นับไปได้ หนึ่งถึงสาม เดือนได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าความรักจะเป็นยังไงกันบ้าง ก่อนอื่นขอเช็คพลังงานความสัมพันธ์ของคุณกับเขาในอดีตนะคะ ว่าที่ผ่านมาพบเจออะไรกันมาบ้างนะคะ ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาในอดีตนะคะ แม้กระทั่งปัจจุบันนี้ด้วยซ้ำไปนะคะ บางคนมีการปิดกั้นการสื่อสารนะคะ ไม่ได้พูดคุยกันหรือว่าบล็อกกันไปด้วยซ้ำนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าความสัมพันธ์ที่มันเคยมั่นคงมาก เคยคาดหวังต่อกันมากอะค่ะ มันได้ทำให้เราเจ็บปวดใจไปนะคะ มันมีความผิดหวัง แล้วไม่ใช่ความผิดหวังธรรมดาด้วยนะคะ ผิดหวังมาก เพราะว่าคาดหวังมาก เป็นความรักที่มันเคยดีมากอะค่ะ ตอนนี้คุณก็เลยอยู่กับความเศร้าเสียใจ ความเจ็บปวดทางความคิดนะคะ เหมือนกับว่าทุกครั้งที่เราคิดถึงเขาอะ มันมีแต่เรื่องราวดีๆ แต่หลังจากที่มันไม่มีแล้วอะ มันเลยทำให้เรารู้สึกว่ามันคิดถึงมันโหยหานะคะ ก็เลยทำให้เรามีความคิดมากแล้วก็กังวลค่ะ เดี๋ยวเรามาดูความสัมพันธ์ในปัจจุบันกันบ้างนะคะ ว่าตอนนี้คุณทั้งคู่เป็นยังไงกันบ้าง สำหรับความรักความสัมพันธ์ในปัจจุบันนะคะ ถึงแม้จะไม่ได้มีการพูดคุยกันนะคะ แต่ดูเหมือนว่าพลังงานของคุณทั้งคู่อะค่ะ ค่อนข้างจะมีความรู้สึกอยากจะเริ่มต้นใหม่ด้วยกันในอนาคตนะคะ ฝ่ายหญิงในความสัมพันธ์นะคะ มีความรู้สึกว่าตัวเราเองมีความมั่นใจมากขึ้นแล้วนะคะ โดยเฉพาะการงานการเงินของเราเริ่มที่จะมั่นคง เริ่มที่จะเข้าที่นะคะ ส่วนอีกฝ่ายก็เช่นเดียวกันค่ะ ดูเหมือนว่าการงานของเขามีความมั่นคงมากขึ้น เขาเป็นคนที่กล้าคิด กล้าตัดสินใจ กล้าทำอะไรมากขึ้นนะคะ ถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้เขาเป็นคนที่โลเลลังเลค่ะ ในตอนนี้เขาจะเป็นคนที่ มีอะไรนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะกล้าคิดกล้าตัดสินใจนะคะ เร็วๆนี้นะคะ ดูเหมือนจะได้มีการพูดคุยอะไรใหม่ๆด้วยกัน มีการส่งความคิดถึงให้กันนะคะ หรือว่าแม้กระทั่งเริ่มต้นใหม่ได้ด้วยค่ะ เรามาดูทิศทางความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ในอนาคตนะคะ ว่าจะเป็นไปในทิศทางไหนกันบ้าง สำหรับความรักครั้งนี้นะคะ ดูเหมือนว่าจะมีความสุขมากขึ้น มีความสดใสมากขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ ตัวคุณทั้งคู่อะค่ะ อะไรที่เคยไม่เข้าใจกัน อะไรที่มีความเข้าใจผิดกันก่อนหน้านี้นะคะ จะได้พูดคุยได้เคลียร์กัน มีความเข้าใจกันนะคะ โดยเฉพาะฝ่ายชายในความสัมพันธ์นะคะ จะเป็นฝ่ายเข้าหาเรานะคะ เหมือนกับว่า เขาอยากจะพูดคุยด้วย อยากจะสื่อสารด้วยค่ะ ทั้งๆที่เขารอมานานนะคะ ก่อนหน้านี้ที่จะพูดคุยกันกับเราค่ะ มาดูกันนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรไหมในความสัมพันธ์นี้ค่ะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกเรานะคะ ก็คือ หนึ่ง เขาพร้อมแล้วนะคะ ในด้านชีวิตของตัวเขาเอง ทั้งการงาน การเงินนะคะ แล้วก็ความสุขส่วนตัวค่ะ เพียงแต่ตอนนี้ค่ะ สิ่งที่เขายังไม่พร้อมก็คือการเข้ามาพูดคุยด้วย หรือการเริ่มต้นใหม่กับเรานั่นเองนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าเขาอยากจะบอกอะไรกับเราบ้างค่ะ เป็นข้อความส่วนตัวจากเขานะคะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกนะคะ ก็คือว่าเขาอยากจะทำให้ความรักครั้งนี้มัน ได้เริ่มต้นใหม่ ได้ประสบความสำเร็จไปด้วยกัน ได้เดินเคียงคู่กันไปในอนาคตนะคะ ไม่ว่าตอนนี้ค่ะ คุณจะรู้สึกกับเขายังไงก็ตามนะคะ แต่ว่าเขารู้สึกว่าเขาไม่สามารถจะเริ่มต้นใหม่กับใครได้ เขาอยากจะเริ่มต้นใหม่กับเราเท่านั้นนะคะ เรามาดูความคิดแล้วก็ความรู้สึกของคุณทั้งคู่ที่มีให้แก่กันบ้างนะคะ ว่าในช่วงนี้จะเป็นยังไงกันบ้าง มาเริ่มที่ชาวราศีธาตุไฟกันก่อนเลยค่ะ สิ่งที่ชาวราศีธาตุไฟนะคะ คิดแล้วก็รู้สึกกับเขานะคะ ตัวคุณเองก็อยากจะเริ่มต้นใหม่ด้วยกันค่ะ แต่ว่า ในความคิดคุณตอนนี้นะคะ ก็คือไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นใหม่ได้ยังไง หรือว่าเหตุการณ์นั้นมันจะเกิดขึ้นจริงๆหรอค่ะ แต่หลังจากที่ได้พูดคุยกันได้สื่อสารกันนะคะ คุณก็มีความรู้สึกว่าดีใจมากๆเลยนะคะ คุณก็รอคอยการเริ่มต้นใหม่กับเขาเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูฝ่ายเขากันบ้างนะคะ ว่าคิดแล้วก็รู้สึกยังไงกับเรากันแน่ ถ้าถามว่าเขาคิดแล้วก็รู้สึกยังไงกับเรานะคะ เขารู้สึกว่าตัวเราเองอ่ะเป็นผู้หญิงที่ จะบอกว่าเขาใฝ่ฝันหรือเขาตามหาก็ได้นะคะ เวลาอยู่กับเราอะค่ะ ถ้าเขาเป็นฝ่ายชายนะคะ เขาค่อนข้างที่จะ ยอมให้เรามากทีเดียวนะคะ หรือถ้าเกิดว่าคุณเป็นฝ่ายชายนะคะ ชาวราศีธาตุไฟ คุณก็เป็นผู้ชายที่รู้สึกว่า คุณยอมให้กับคนนี้คนเดียวได้เท่านั้นน่ะ คุณอยากจะพูดคุย อยากจะสื่อสารกับเขานะคะ ถ้าเกิดว่าถามเขาว่าเขารู้สึกยังไงกับเราก็คือว่า คุณเป็นผู้หญิงที่เก่งนะคะ แล้วก็กล้าหาญค่ะ เขารู้สึกว่ามันเป็นเลเวลที่เท่าเทียมกันกับเขาอะค่ะ ถ้าพูดถึงการใช้ชีวิตส่วนตัวนะคะ เขาก็เลยอยากจะเข้ามาพูดคุย อยากจะติดต่อสื่อสารกับเราอีกครั้งหนึ่ง แต่ตอนนี้เป็นช่วงที่ เขากำลังรวบรวมความกล้า ความพยายามอยู่นะคะ ตัวเขาเองมีความกังวลในเรื่องหนึ่งเช่นเดียวกันค่ะ ก็คือว่ากลัวว่า เรื่องเก่าๆในอดีตนะคะ มันจะเกิดขึ้นซ้ำรอยนะคะ ตอนนี้มันเป็นช่วงที่เขากำลังทบทวน แล้วก็รวบรวมความกล้าอยู่ค่ะ มาดูกันค่ะนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกันบ้าง ในตอนนี้นะคะ ทั้งคู่นี่ไม่รู้เลยนะคะว่าอนาคตในความสัมพันธ์จะเป็นยังไงอะค่ะ แต่ความคาดหวังของทั้งคู่ก็คือการสื่อสาร การสานสัมพันธ์กัน การพูดคุยกันไปเรื่อยๆ การไม่ขาดหายจากกันนะคะ ก็คือว่ามีการพูดคุยกันที่สม่ำเสมอ มีการใช้เวลาด้วยกันนะคะ แล้วก็ส่งต่อความรู้สึกดีๆให้กัน โดยเฉพาะในเรื่องราวของความรักค่ะ ถ้าเกิดว่าอยากให้ความสัมพันธ์นี้ค่ะ ประสบความสำเร็จ ไพ่อยากบอกหรืออยากแนะนำอะไรชาวราศีธาตุไฟไหมคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ ก็คือว่าในความสัมพันธ์ในช่วงแรกๆอะค่ะ อาจจะมีความขัดแย้งกันบ้างนะคะ หรือว่ามีอะไรที่ไม่เข้าใจกันบ้างค่ะ แต่ว่าตัวเขาเองนะคะ ค่อนข้างจะเป็นคนที่มีความมั่นคงมากทีเดียวค่ะ ถ้าเราเป็นฝ่ายหญิงในชาวราศีธาตุไฟนะคะ ไพ่ก็อยากจะให้เราใช้ชีวิตของเราแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าใครมีความฝันหรือว่ากำลังทำการงานอะไรให้มันประสบความสำเร็จอยู่อะค่ะ ก็มุ่งไปข้างหน้าได้เลยนะคะ เราจะเป็นคนที่โดดเด่นแล้วก็ยิ่งดึงดูดให้เขาอยากจะเข้าหาเรามากขึ้นค่ะ ไพ่อยากแนะนำอะไรคุณทั้งคู่ไหมคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกเรานะคะ ก็คือว่าความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ความรู้สึกของคุณทั้งคู่นะคะ มันตัดออกจากกันไม่ขาดนะคะ โดยเฉพาะเรื่องความสัมพันธ์ทางกายนะคะ ที่ทั้งคู่อะค่ะ มีแรงดึงดูดเข้าหากันเยอะมากทีเดียวนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกก็คือว่าคุณทั้งคู่อะค่ะ ในอนาคตมีแนวโน้มนะคะ ที่จะใช้เวลาด้วยกัน บางคนได้ใช้ชีวิตด้วยกันด้วยนะคะ เช่นการแต่งงาน การย้ายมาอยู่ด้วยกัน หรือว่าการมั่นหมายนั่นเองค่ะ การแต่งงานของคุณทั้งคู่นะคะ ถ้าเกิดว่ามีการพูดคุยกันนะคะ คือจะไม่ได้จัดงานแต่งงานนะคะ ถ้าเกิดว่าจัดจะเป็นจัดเฉพาะคนที่รู้จักกันหรือว่าคนที่สนิทเท่านั้นค่ะ จะไม่มีงานเลี้ยงฉลองหรือว่าไม่ได้จัดงานใหญ่โตนะคะ พวกคุณเน้นการอยู่ด้วยกันใช้ชีวิตด้วยกัน แล้วก็ การใช้เวลาด้วยกันนะคะ ไม่ได้เน้นว่าจะต้องจัดงานใหญ่โตหรือว่าเลี้ยงอะไรใหญ่นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวความรักของรักทางไกลของชาวราศีธาตุไฟอะค่ะ ใครที่เรื่องราวเป็นไปดังนี้นะคะ ก็แสดงความยินดีด้วยล่วงหน้าเลยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ พบเจอความรักที่ดีแล้วก็ประสบความสำเร็จในความรักนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันได้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า อี พี หน้าความรักของพวกคุณนะคะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ